ไข่ข้าวหรือไข่ฮ้างฮังที่คนเหนือเรียกนะครับ เกิดมาแม็กไม่เคยกินเลยครับ เคยเห็นคนอื่นเขาลองกินลองรีวิวดู มันก็นึกอยากกันนะ <laughs> มีใครเคยกินบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยและรู้สึกยังไงกับการกินไข่ชนิดนี้ เดี๋ยววันนี้ครับเกิดมาทั้งทีต้องลองดูสักครั้งหนึ่งครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แม็กไม่ได้กินเพียงคนเดียวด้วยนะ เดี๋ยวจะชวนแม่มากินด้วยครับ มาดูซิว่าแม่ของแม่เขาเคยกินหรือเปล่า แล้วแม่กินแล้วอาการจะเป็นยังไง มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ชวนแม่มากินไข่ต้ม
อ๋อ ไข่ข้างหัง
ไข่อะไรนะ
ไข่ข้างหัง
แต่ละที่มีมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างครับอ่าคือหนูเห็นน่ะเขากินกันอะมันดูน่ากินอะอะไรที่เราไม่เคยกินเราก็อยากลองไงแม่เคยกินยัง
เฮ้อ
ทำไมอะ
แม่ไม่กิน
เขาก็กินกันไม่ใช่เหรอทางเหนือทางอีสานเขากินกันนะ
เขากินกันแต่แม่ไม่กิน
เหรอเอางี้มีคนรู้จักที่กินไหม
มี
เหรอ
มี
เยอะไหม
เยอะ
อ้าวแล้วทำไมตัวเองถึงไม่กิน
เฮ้อ ไม่กลัว ไม่เห็นแล้วแม่เลยกลัว
<laughs> เอาจริงๆหนูก็ไม่เคยกินเลยนะแต่แบบว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะอยากจะลองดูเหมือนกัน
อืม
<laughs> แต่กำลังทำใจอยู่ <laughs> ลองดู
เฮ้อ
ลองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปเริ่มกินกันนะฮะเดี๋ยวเรามาลองแกะแกะให้ดูนะ นี่แบบเขาจะเป็นไข่ที่เหมือนแม่ไก่แม่เป็ดเขาไม่ฟักแล้วอะเนาะเขาก็จะมีเหมือนแบบ จะมีความเป็นตัวตัวอยู่ด้านในนะเดี๋ยวแม็กลองแกะให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ
อันนี้อันนี้ดูมีเป็นเป็นตัวไหมตรงเนี้ย
อันนี้เหมือนมันจะ
มีตัวนะ
อันนี้เหรอเอานี้เหรออ่ะ
อ่า ลองดูสิ
เอาตามใจแม่นะ
มันสีออกดำๆอ่ะ
มาดูกัน
มีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง
เออมันจะ
เป็นตัวปะ
มันจะเป็นเลือกๆป่ะหรือเมือกเมือกนะ
เป็นเมือกเมือกเหรอ
นั่นนะ
ไข่ของเขาดูเหมือนแบบมันมีการผสมระหว่างไข่ขาวกับไข่อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เออนั่นนั่นนั่นนะ มันมันจะออกเป็นตัวตัวแล้วนะนั่นนั่นนั่นเห็นไหมได้มีตาเลยด้วยนะ
อื ม มันยังเป็นตัวอ่อนอยู
จะเป็นตัวอ่อนอยู่
่ อืม
มีตาด้วยนะ
คือเขายังเป็นตัวอ่อนอยู่นะฮะเนี่ยดูดิเขาไม่ใช่ อ๋อ จะเป็นอย่างนี้
เออเป็น
คือกำลังจะกลายเป็นตัว
เป็นบางไข่มันก็จะมีขนนะ
ก็คือมีตัวไปเลยเป็นตัวไปเลยเหรอ
มีตัวเป็นขนอ่า ส่วนมากจะเป็นไข่ไก่นะที่จะเป็นขนขนอันนี้มันไข่เป็ดเนาะ
อ๋อ ไข่เป็ดคืออันนี้มันเหมือนจะยังไม่ตัวมันยังไม่โตมากนะ
ใช่
นะฮะ ดูอีกสักลูกไหมแม่
เอาเลย
อยากลองดูแบบที่มัน แม่ว่าลูกไหนที่มันเป็นตัวตัวแล้ว
ตัวลองนี่ดำๆเนี่ย
ดำๆเนี่ยเหรอ
นี่นี่ ลองดูดิ
อ่าลองดูซิ นะครับ
มีไม่มีแล้วมั้งตัวนี้มีแล้ว
มา
ไม่ไม่มีอะตัวนี้
อืม
อันนี้มันเป็นไข่นี้เฉย
อันนี้ยังเป็นไข่อันนี้เหมือนเหมือนไข่ต้มธรรมดาทั่วไป
ๆอันนี้ล่ะ
นะครับ อ่ะเริ่มเพลินแล้วนะอันนี้แม่แม่ใช้แกะอย่างเดียวแล้วนะฮะ
<laughs>
อ่ะนี่ เดี๋ยวลองมาดูลูกนี้นะฮะ
ไม่มี
หน้าตาจะเป็นยังไง ไม่มีนะ คือก็ที่เราได้มาก็เหมือนประมาณว่ามันจะเป็นตัว
เป็นไข่ข้าวเขาเรียกไข่ข้าว
เอ อ ค่อนข้างน้อยนะครับ นี่ไง นี่ไงนี่ไง
ต้องเป็น ต้องเป็นไข่ไข่ไก่เนาะที่เป็นขนขนนั่นนะ
ต้องเป็นไข่ไก่ อ
ไม่เคืยเห็นนะ
ม อ่ะ คุณผู้ชมมีใครเคยกินบ้างครับ ใครเคยกินคอมเมนต์บอกหน่อยนะ นะฮะ ลองคอมเมนต์กันมานะว่า กินแล้วรสชาติเป็นยังไงนะครับ อันนี้แม็กกับแม่จะถือเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราจะมาลองกัน
เออ ลองคนเดียวเหอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่กิน
ต้องลอง
ไม่เอา
เกิดมาทั้งทีแม่
เกิดก็เกิดแต่ไม่อยากกิน
<laughs> เอามา เดี๋ยวลูกนี้เราจะให้แม่กินนะครับ
เฮ้อ
<laughs> มันคือของกินแม่
รู้ไม่กินนะ
อ่ะ สามพัน
อืม
ลูกหนึ่งสามพัน
ไม่กิน
ห้าพัน
ไม่กิน
หมื่นหนึ่ง
ไม่เอา
ลองดู
ไม่กิน
หมื่นหนึ่งเลยนะ
ไม่เอา
โอ้ยเยอะนะหมื่นหนึ่งอ่ะ
เยอะก็เยอะไม่กิน
<laughs> เอามา เดี๋ยวหนูจะลองกินดูก่อนนะฮะ มา อ่ะเดี๋ยวเอาลูกนี้เลยแล้วกันเนาะ มาดูข้างดูข้างในนะฮะ
วาย
นี่อ๋อ
อุ้ยลูกมันแน่อ๋อให้ดูแต่
เนี่ยเขาจะเป็นตัวอ่อนๆอย่างนี้
นี่แน่
<laughs> แม่ของกินแม่อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
เฮ้ย
<laughs> มา เราจะราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ
เฮ้ย
เพื่อจะมาลองดูครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อืม
เฮ้ย
เอาแล้วนะ
เอาเลย
หนึ่ง สอง
<laughs> เหม็นก็
อืม
เหม็นก็
อร่อย
อืม
อร่อย
เกลียด
นี่เขาต้องกินกับกระเทียมดองอย่างนี้ อืม อร่อย อร่อยเลยอ่ะแม่กินเฉพาะตรงไข่เนี่ย
หืมหืม
แม่ลองกินเฉพาะตรงไข่
หืม
ลองดู
ไม่กิน
อันนี้เดียวนิดเดียว
ไม่เอา
นิดเดียวนิดเดียว
นี่นี่ไม่เอาอะ
ลองลองลองแค่ตรงไข่
ไม่กิน อืม
มันก็เหมือนไข่ต้ม <laughs> เฮ้ยทุกคน อร่อย อร่อยจริงๆมันจะแน่น แม่มันจะแน่นกว่าไข่ต้ม แล้วก็มันจะเหมือนกิน เหมือนกินพวกเนื้อมากกว่า เหมือนกินเหมือนเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกินไข่ต้ม มันมีความแน่น มีความ อร่อย อร่อยจริงๆ
ฮะ
ลองกินเฉพาะไข่อะ
บ่เอา
เฉพาะไข่ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย ลองดู
เออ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 
นิดเดียวนิดเดียว
บ่กิน
อร่อย
อร่อยก็ล้ำล้ำ
<laughs> อืม
กินคนเดียวเด้ออร่อยกว่า
ทุกคน อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลย อร่อย อร่อย
อืม
มัน มันอร่อยกว่าไข่ต้มเยอะมากแม่
อืม
อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆ
อืม
อืม ติดใจอันนี้พูดเลยว่าติดใจตากล้องอยากลองไหม <laughs> ตากล้องใส่หัวยังไวเลยอะ
นี่แม่เห็นเขานะแบบนี้เขาเอาไปทอดอ่ะ
ทอดอีกเหรอ
ทอด ที่ที่ต้มเสร็จแล้วก็ที่มันเป็นตัวตัวเขาก็เอาไปทอดกินนะ
เหรอ แล้วมันเป็นไง
ไม่รู้
มา
ก็เห็นเขา
ลูกนี้แม่
อันนี้นะอินดูมันแน่
<laughs> ของกินแม่จะไปพูดทำไม
เอ้ยกินมันเนี่ยอย่างตะเจอีแน่มันไม่ตาเนาะ
<laughs> มา เดี๋ยวแม็กจะลองกินแบบนี้ดูปกติเป็นตัวใหญ่กว่านี้อีกที่เขากินกัน เดี๋ยวแม็กจะลองอย่างนี้เลยมา
ถ้าเป็นตัวนะเขาเอาไปทอดนะ
เหรอ
ที่เป็นขนขนนะนะ
อือฮึ อ่ะลองดูครับไม่ลองไม่รู้
อันนี้อ๋อ อันนี้แน่
มัน คือเราไม่กินน่ะเขาก็ต้องโดนกินอยู่แล้วเพราะเขาถูกขายมาเป็นไข่ไข่
เออแต่จะ
ค้างฮัง
อย่างนี้จะไปกินมันเนี่ยอย่างไข่ข้างหาง
ก็คนเขากินกันมันคืออาหารมันคือไข่ที่แม่มันไม่ฟักแล้วนะฮะ คือยังไงเขาก็อาจจะต้อง
ตัวจะกินอย่างนี้เลยเหรอ
อือฮึ
วาย
<laughs> มา
เปิดพิสดารไปเลย
ลองดูเขาก็กินกันปกติ
งั้นนะเดี๋ยวกินไส้เดือนเด้อ
ฮะ
กินไส้เดือนเด้อ
ไส้เดือนคนเขาก็กินกันนะ
กินเด้อ
อะ
ลองกินเด้อ
แม่ลองไหมล่ะ
เออ
<laughs> อ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> อืม
เอ้ย
ไม่มีมันไม่มีรู้สึกว่าเป็นตัวอะไรเลยเหมือนเหมือนเรากินไข่ลวก มันไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆมันเหมือนกินไข่ลวกเลยครับ มันเออมันเราเห็นว่าเขามีหน้าตาใช่ไหมแต่มันไม่ได้มันเป็นวุ้นอะ มันเหมือนเรากินไข่ลวกเลยไม่ได้รู้สึกอะไรที่แบบว่าเป็นตัวเป็นมีความกึบกับกึบกับเลยอันนี้กินแม็กว่ากินง่ายแต่ถ้าที่เป็นตัวตัวแล้วที่มีขนนั้นน่ะไม่แน่ใจ นะฮะ อืม อันนี้อร่อยนะ อร่อยจริงๆ ไม่ไม่ไม่โกหกไม่แกล้งด้วยอันเนี้ยอร่อย แม็กว่าอร่อยเลย แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าจะให้ตั้งใจซื้อมากินอย่างนี้ก็ก็ไม่ เพราะว่าเอาจริงๆก็มีความรู้สึกสงสารมันนะฮะแต่ สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะอยากจะลองกินอะไรที่แบบว่าที่คนเขากินกันแล้วเราแบบยังไม่เคยกินนะฮะ
แม่ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นแหละสงสาร
<laughs> เอาจริงๆอ่ะมันมีความรู้สึกสงสาร
แม่เห็นมันเป็นตัวอยู่ในไข่อะไรเงี้ยสงสารมันนะ
อืม แต่ มันคืออาหาร นะฮะ
อันนี้อันนี้เนี่ยมันเป็นใยอันนี้แล้วเนี่ยเนาะ
อืมอร่อยอ่ะอร่อยจริงๆอ่ะคุณผู้ชม นะครับเอ่อ ใครเคยกินไม่เคยกินลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะวันนี้คือแม่เขาทำใจไม่ได้จริงๆนะฮะพยายามอยากจะให้แม่ลองกินดูนะ <laughs> แล้วคุณผู้ชมว่ามันอร่อยไหมนะครับสำหรับแม็กนะแม็กแม็กรู้สึกว่ามันอร่อยเลยนะฮะ อืมไข่มันแน่นมากแม่มันแน่นมันแบบ มันไม่เหมือนไข่ต้มเลย อร่อยครับอ่ะใครที่เคยกินลองคอมเมนต์มานะ <laughs> ตอนนี้แม่ทำแบบแม่นะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้คลิปสมุนไพรจะค่อยๆทยอยมานะเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ ว่าแม็กจะมีสมุนไพรอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูนะ อันนี้เอา ขั้นรายการเอาของแปลกๆมาให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับไปแล้วนะบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ลองไหม
ไม่เอา
ถ้าคลิปนี้ครบหนึ่งล้านวิว แม่จะกิน
ให้ดู
อ่า
<laughs>
ถ้าครบหนึ่งล้านวิวนะ มารอติดตามผมเลย แม่เขาจะกินให้ดูครับ โอเคป่ะ
โอเค
สัญญาแล้วนะ ห้ามโกหกคุณผู้ชมนะ
แต่แต่แต่ไม่กินแบบนี้นะแต่กินแบบขาวๆอย่างนี้นะ
อืม โอเคป่ะ
โอเค
อืม คุณผู้ชมล้านวิวเจอกันแน่นอนนะฮะ <laughs>